เอาล่ะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับผม MaxGaming นะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Blitz Brigade นะฮะ โอเค วันนี้ Day 12 นะครับ จริงๆต้องไป Day 15 แล้วนะผมไม่ได้เล่นนานก็เลยเก็บเพชรอีก5ก้อนนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นตัว เพิ่งโหลดมาเสร็จๆร้อนๆนะครับ จะมาเล่นตัว sniper นะครับ แต่อันดับแรกขอเช็คของก่อนมีลดราคาบ้างนะ ว้าวหมวกลดราคาเพชรเพิ่งใช้ไป เสียดายจุง รับเชฟพ่อครัวโว้ แม่ง โอเค ไม่รอช้าครับวันนี้จะมาเล่น sniper นะครับปืนที่ผมใช้นะครับ จะเป็นตัวปืนนี้นะครับ สีทองนะครับ เป็น แม็กโปรเรียบร้อยครับ ปืนอื่นไม่มีใครเทียบได้นะครับ ส่วนซูเลเซอร์ผมจะมารีวิวที่หลังนะครับ มีคนขอมาเหมือนกันนะครับ แต่ซูเลเซอร์จะมารีวิวที่หลังนะครับ ขอ sniper ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเล่นแล้วมัน hang บ่อยนะครับ ช่วงนี้เกมมีปัญหานะไม่รู้เป็นเพราะเกมหรือเป็นเพราะเครื่องผมนะครับ เพราะว่า หลายสาเหตุนะ โอเค พูดว่ากันไป โอเคสำหรับวันนี้ไม่ใช่ <laughs> โอเค รอสักครู่รอโหลดแป๊บนึง นะ เกมนี้ก็เป็นอะไรที่โหลดช้าด้วยนะครับ เป็นการหาเซิร์ฟเวอร์นะครับ หาเซิร์ฟเวอร์ช้านะครับ ก็ต้องรอกันสักนิดนึงนะฮะ จะดูก็ต้องรอนะ โอ้โห โอเค Central Death Match เอ้ย Flag Capture นะ Flag Capture โอเค มาแล้วครับ โอเค ไปลอง snipe กันเลยดีกว่า เฮ้ยทองโดนขโมยไว้ เรียบร้อย อู้ จากไหนวะเนี่ย เอ้ย เรียบร้อย เก็บไป โอ้ headshot แต่เป็น first blood ด้วยนะ ขอ headshot ขอ headshot โอ้ย เลือดจะหมดว่ะ สักครู่ สักครู่ เดี๋ยวมันจะมีตัวมาโผล่มายิงนะ โอ้ย ชนะเว้ย เอ้ย ไม่ใช่ ฝั่งมันชนะ โอเค ได้มา1,000 เดียว 1,990 XP นะครับ โอเค ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ เฮ้ยนะครับ ฆ่าได้3ตาย0นะครับ โอเค เจอจะแซงสกอร์ที่1นะครับ ต้องโชว์โหดให้ท่านผู้ชมดูนะครับ <laughs> เป็นหวัดก็ cast นะครับ โอเค เทคกระโบดาดฟ้านะ ดูกันดีกว่าว่า ตรงนี้จะเป็นไงบ้าง อ้าว เฮ้ย อยู่ไหนวะ เอ้ยเหมือนเห็นเว้ย อยู่ไหนวะน่ะเอ้ยธงโดนขโมย ธงโดนยึดธงโดนยึดธงโดนยึด แต่ไปไหนวะนั่น อิบ headshot ครับจัดไป โอ้ headshot โอ้เสียง อัปเกรดเกมใหม่เนี่ย โอเค เช็คข้างบนเคลียร์ ข้างล่างไม่รู้ดูเอาเองเว้ย อ้าวเฮ้ย โอ้ย headshot ครับ เฮ้ยจบเว้ย
Double kill.
อุ้ย headshot โอ้ไม่ทัน เป็นตัวอะไรต้องหลบหลบซ่อนๆนะครับเกมนี้ ตัว snipe บอกเลยว่าเปิดเผยตัวตนไม่ได้ครับ ยิงเสร็จฆ่าได้ปุ๊บต้อง ยุบตัวหนีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ วิ่งตามนะครับมันจะเห็นหมดเนี่ยอย่างหมอเนี่ยครับอย่างหมอเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับ โอ้ยไม่ทันชิบหายแล้วไง โอ้ยเสียดายเว้ยเกือบจะฆ่าอยู่แล้วอีกนิดเดียวเอง ไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยเป็นหมอเป็นไอ้นี่ใช่ไหม sniper ใช่ไหมไปเดินวนเวียนอยู่ข้างบนดีกว่า อยากได้เนบิวล่านะตอนนี้กำลังตั้งใจว่าจะเติมอยู่ แต่ยังไม่มีแนวคิดว่าจะได้เมื่อไหร่นะ สนใจเนบิวล่าที่สุดแล้วนะตอนนี้
5 minutes remaining. Double kill. Main.
เฮ้ยได้แล้วหนึ่งตัว
Triple kill. Headshot.
ขออีก headshot จัดดิจัดดิจัดดิเพื่อนรัก
Quad kill.
ขออีก headshot
Unstoppable.
อยู่ไหนวะ ในบิลล่ามันโหดจริงๆนะบอกกล้าพูดเลย
Headshot.
ไม่ทันไม่ต้องเกิดครับ
Rampage.
โอ้ยไม่ทันเว้ยเฮ้ย เป็นหวัดด้วย ขออภัยครับโอ้ยมันขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย สกอร์นำแบบแต่เสียดายด้วยตายเยอะไปหน่อยครับเล่น sniper ต้องระวัง เล่น sniper ตายเยอะเป็นเรื่องปกติครับไม่ผิดหรอกครับ เป็นหวัดอีกต่างหากนะโอ้ย ลำบากใจ เฮ้ยเฮ้ย แม่งโดดลงไปแล้ว โอ้ย thank you rider นึกว่าจะโดนล่อแล้ว เฮ้ยว้าว โอ้ชิต อึ๊บ อึ๊บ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 เอ้ยทำไมมันไม่โดนเลยวะ เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโอเคจบ
Champion. Headshot.
เฮ้ย เอ้ย เฮ้ยตกใจหมด
Headshot.
ไปละไปละไปละบายบาย
Double kill.
เอ้ย เกือบไม่ทัน
Headshot.
เฮ้ยรถไปนู่น รถ
Triple kill.
โอ้ย เรื่องรถนี่ไม่ทันจริงๆก็บอกตรง รถแม่งโหดจริงประกาศพูด เอ้ยพังแล้วเว้ย ดีมาก เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ย ตายเว้ย โอ้ยโอ้ย ไม่ทันครับ เสียใจด้วยครับ
Headshot.
โอ้ headshot เฮ้ย อุ้ย แป้ง นึกว่าทันอยู่แล้วเชียว โอเค ไม่เป็นไร เอาใหม่ สกอร์ยังไงก็นำอยู่แล้ว แต่กลัวไอ้คนหลังตามทันนะ ยอดคิวมาสูสี ลงไปตรงเนี้ย เก็บกล่องก่อนสิ ได้อะไรวะ เดวิลล่า อยากได้มานานแล้ว แต่จะเสียใจอีกอย่างนะ เวลาแม่งจะหมดแล้วด้วย ด่านนี้ไม่ใช่เบสเดธแมทนะครับ อย่ามาเอาเยี่ยงอย่างครับ
Champion killer. Double kill.
เฮ้ย
Your team has taken the lead.
เกือบไม่ทัน โอ้ย ชนะครับที่หนึ่ง โอเค
Victory!
โอเค ได้สกอร์น้อยนิดนึง ต้องขออภัยด้วย โอ้ย เป็นหวัดนะ ตอนแรกจะหวัดดีท่านผู้ชม ตอนนี้เป็นหวัดแดกท่านผู้ชมเลยครับ โอเค โอ้ย สักตาแล้วกันนะฮะ โอเค ไปพักผ่อนให้หายป่วยก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมา cast กันต่อนะฮะ เฮ้ย เกมแม่งก็เริ่ม lag ๆนะฮะ ไม่รู้เป็นเพราะเครื่องหรือเป็นเพราะอะไร ถ้าเกมยิ่งอัปเดตก็ยิ่ง lag ไปเป็นธรรมดานะ เฮ้ย ตายแล้วเว้ย จบชีวิตลง โง่ ยืนโง่อยู่นั่นแหละ
Double kill.
คุณพ่ายแพ้ต่อการทำหน้าที่นะเสียใจด้วยเนี่ย
Triple kill.
ณ บัดนี้เราขอกลับบ้านนะขอแบบสุดยอดเลย ลงไปเลยครับ เฮ้ยไม่ตายเว้ย อู้หูสุดยอด ขืนอยู่ต่อไปก็ตายเปล่าๆครับกล้าพูดเลยนะครับณจุดนี้ เมื่อกี้หมอเห็นเราแล้วจะวิ่งมาช่วยช่วยไม่ทันนะเสียใจด้วยนะฮะ ไม่อยู่ข้างบนแล้วลงมาล่างบ้าง โอ้ยแหลกแหลกเว้ย headshot ซะหน่อย
Unstoppable.
จะสักดอกนะฮะ ขอ headshot สักดอกนะ โอเค ขึ้นไปอยู่ข้างบนละ
Rampage.
โอ้ย ไอคนข้างหลังนี่ใครวะเนี่ย